ครับเรามาย้อนชมลูกก้านคอสวยๆในอดีตกันครับว่าจะมีลูกไหนบ้างที่เตะสวยเตะมันครับอย่างไฮไลท์ที่ได้ขึ้นมาครับก็บอกเลยว่าน่าจะมีคู่ที่ดูเดือดที่สุดแหละครับ เอาละครับเราไปดูคู่แรกกันเลยครับนี่ครับช่องเจ็ดสีเตะก้านคอครับเนี่ยเรียบร้อย โอ้โห นับ8ก็ไม่ฟื้นแล้วครับรอกนี้ โอ้โหหามครับพี่เลี้ยงขึ้นมาเฮเลยครับ ดูอีกครั้งครับต่อยหมัดแล้วเตะก้านคอครับ มันเต็มข้อเต็มแข้งจริงๆครับลูกนี้โอ้โหบอกเลยว่าสะเทือนทั้งเวทีครับ มันสะเทือนครับมันสะเทือนเลือนลั่นครับบอกเลยว่านั่งพับนั่งยอไปเลยครับหามลงเวทีกรรมการบอกชูมือไปเลยพี่ มาดูคู่ต่อไปครับต่อยหมัดต่อยหมัดเตะครับโอ้โหเตะชายโครงครับอย่างเจ็บครับนี่ครับแทงครับแล้ว ตวัดขึ้นกันคอไม่โดน แล้วดูครับเดินเข้าหาต่อครับ นี่ครับต่อยหมัดซ้ายเนี่ยออกแข้งซ้ายไปเรียบร้อยแต่ว่ายังครับยังไม่ถึงจุดพีคครับบอกเดินพีคเข้ามาแล้วเตะ โอ้โหเต็มหน้าครับบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกครับ โดนเข้าไปเต็มปลายคางครับ แล้วไม่ฟื้นแล้วครับ พ่อเรียกบอกให้ฟื้นไม่ฟื้นแล้วโดนเตะก้านคอลูกนี้ดูครับโอ้โหมันไม่ฟื้นรอดแหละครับ มันไม่ลุกขึ้นรอดครับ มันบอกว่าต้องไปแล้วต้องไปอย่างเดียวครับชูมือไปเลยครับ โอ้โหแล้วมาดูคู่ต่อไปครับ แล้วนี่ครับจดจดจ้องจ้องแล้วก็เตะซ้ายแล้วก็โอ้โหยังไม่มีอะไรครับลูกนี้ครับ ยังครับยังครับนี่เตะซ้ายล่อไปก่อนครับขึ้นล่างขึ้นบนขึ้นล่างขึ้นบนไปครับนี่ครับโอ้โหแล้วเต็มปลายคางเลยครับ เตะผ่ากาดไปเลยครับลูกนี้โอ้โหดูครับกรรมการบอกพอพอครับกรรมการราชดำเนินครับพอพอเนี่ยเตะโอ้โหดูครับ ผ่ากาดเข้าไปเลยครับ แล้วเต็มก้านคอเลยครับโอ้โหลูกนี้สุดสวยจริงๆครับ ตะบันเต็มข้อล่อเต็มแข้งจริงๆครับนี่ครับชูมือไปครับนี่ครับชกลมไปหนึ่งทีครับแล้วมาดูคู่ต่อไปครับนี่ครับดูเตะก้านคอครับขึ้นสูงทั้งคู่ครับ นี่ครับจะหมดเวลาแล้วด้วยครับขึ้นสูงทั้งคู่ครับดูครับโอ้โหแล้วเมาครับโซซัดโซเซครับ โอ้แล้วล้มลงไปเลยครับ ไม่ฟื้นแล้วครับโอ้กรรมการบอกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกเตะโอ้โหดูครับ แล้วเต็มปลายคางดีจริงๆครับแล้วมันล่อไม่พ้นเลยครับมันเป็นรองด้วยครับมันไม่มีอะไรจะเสียครับนี่ครับ เต็มเต็มครับ ได้รับการชูมือไปเรียบร้อยครับ นี่ครับถีบมาอีกครับถีบมาอีกครับแล้วเดินมาต่อครับเดินมาต่อครับแล้วก็ดูคู่ต่อไปนี่สุดยอดมากนะคู่นี้ดูดีๆนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูดีๆนะครับนี่ครับตีเข่า แล้ว ตีครับโอ้โหไม่ต่อยครับเขาขึ้นก้านคอเลยครับเขาไม่ต่อยครับเขาบอกว่าไม่รู้จะต่อยไปทำไมครับขึ้นก้านคอเลยครับดูครับนี่ครับจะต่อยจะต่อยไม่ต่อยครับขึ้นก้านคอเลยกาดเปิดขึ้นก้านคอทีเดียวเลยครับโอ้โหแล้วมันสุดจริงๆครับลูกนี้ครับ มันเต็มดีจริงๆครับมันเปิดหลังให้ นี่ครับมาดูคู่ต่อไปครับคู่ต่อไปก็เตะขวาเตะขวานี่ครับโอ้โห เตะเพื่อนได้ครับเพื่อนเตะคืนหลับเลยโอ้โหดูครับนี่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 ดูแข้งพี่หนูนี่ดูนี่เตะมาไม่ขึ้นไม่ถึงเหรอไม่ถึงแต่พี่เตะให้ดูเปี้ยงเข้าไปนี่ล้มทั้งยืนเลยครับโอ้โหแล้วบอกว่าสุดจัดครับลูกนี้ครับโอ้รับการชูมือไปเรียบร้อยครับ นี่ครับตีเข้าอีกคู่ต่อไปครับคู่นี้ก็มันไม่แพ้ใครเหมือนกันครับก้านคอสุดสวยเหมือนกันครับดูนะครับแล้ว เขาดึงออกมา ดูนะครับนี่ครับโอ้โห ใครเป็นไปไม่ได้ครับลูกนี้ครับ มันไม่ได้แบบมีจังหวะไอ้วงสวิงอะไรเยอะแยะครับ มันไม่ได้มีจังหวะนี่ครับขึ้นก้านคอเลยครับโอ้โหบัวขาวบัญชาเมฆโอ้โห สุดจัดจริงๆครับ แล้วคว้าชัยชนะไปได้ครับนี่ครับมาดูคู่ต่อไปครับ เวทีราชดำเนินครับนี่ครับหัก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 ไม่ล้มไม่ล้มนี่ครับยัดเข่าเข้าไปครับเป็นต่ออยู่ครับตอนนี้ครับเตะก้านคอครับโอ้โห แล้วมันปิดกล่องได้เลยครับมันไม่ต้องปิดกล่องกับคะแนนครับมันปิดกล่องกับการน็อกนี่แหละครับโอ้โหมันสุดจริงๆครับ โอ้โหก็กรรมการครับบอกว่าไม่ต้องครับไม่ต้องเก็บไปคะแนนแล้วก้านคอไปเลยครับปิดกล่องครับเหมือนประตูก็ยิงไปเลยครับ 2-0 ครับปิดกล่องครับมาครับมาดูคู่ต่อไปครับต่อยหมัด แล้วตีโอ้แล้วก็ ยัดไปแล้วก็ดึงออกมาดึงออกมาแล้วก้านคอเลยครับโอ้โห ยัดเก่งเหรอยัดเก่งเหรอเอาตีนไปครับเอาเต็มข้อไปครับนี่เหรอยัดเก่งเหรอยัดเก่งเหรอแล้วก็ดึงออกมาก็เตะก้านคอเลยครับโอ้โหสวนเข้าไปแบบนี้หลับไม่ฟื้นคืนไม่มีจริงๆครับพี่น้องโอ้โหแล้วบอกว่าสุดสวยจริงๆครับลูกนี้ครับกรรมการบอกนับ8ก็ไม่ฟื้นนับ9ก็ยังไม่ฟื้น ยังมาอีกเหรอยังมาอีกเหรอยังจะสู้ต่ออีกเหรอบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆครับคู่นี้ครับเป็นคู่ที่สุดยอดจริงๆครับในความทรงจำนะครับแล้วมาดูคู่ต่อไปครับ เดินเข้าหาครับเขาจะเดินเข้ามาแบบนี้ นี่ครับเตะเต็มแข้งเรียกล่อด้วยโอ้โหเต็มปลายคางเลยครับโอ้ล่อเพื่อนได้เพื่อนล่อคืนหลับครับ มันเป็นอะไรช่างน่าสงสารจริงๆครับดูครับแล้วล่อเต็มแข้งเลยครับ เต็มกระโดงคางครับแล้วหลับไปเลยครับ หลับไปเลยครับไม่ต้องฟื้นแล้วครับโอ้โห เต็มกระโดงคางดีจริงๆครับโอ้โห แล้วมาดูคู่ต่อไปครับคู่นี้คู่สุดท้ายนะครับดูนะครับจดจดจ้องจ้องกันนะครับจดจดจ้องจ้องนะครับดูจังหวะดูเหลี่ยมดูเชิงกันอยู่ครับฝีมือทั้งคู่ครับดูครับเตะก้านคอเลยครับโอ้โหไม่ต้องดูนานครับเตะก้านคอเลยครับโอ้หลับไปเลยครับโอ้โหช็อตสวยๆดูอีกครั้งครับแล้วจดจดจ้องจ้องทำไมนี่ครับหลบมาปุ๊บแล้วก็ ขึ้นก้านคอเลยครับโอ้โหพวงล่างขึ้นบนครับโอ้โหสุดสวยครับใครชอบลูกไหนคอมเมนต์กันมาได้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ